อันนี้ Champion Class แล้วใช่ไหมตัวเอง
อ่ะ
หมาหมา
ใช่
Champion Class แล้วล่ะ
โทษโทษไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เอ้ามึงเขียนมึงเขียน ข้างบนวูดดี้แต่ในในโฆษณาโกดี้
สวย สวย สวยทุกตัว อันนี้น่าจะซีซี
ได้สองตัวหลังซีซีโอ้
สองตัวหลัง อืมอืม
โอ้ฟังเสียง โอ้น้ำลายเลย เออ
คุณตุ๊ด ใช่ปะเนี่ย
เรียกกูซะเงี้ย
อ๋อ
ไม่เดินมาตบกูเลยล่ะ
อัดวิดีโอด้วยเข้ากล้องเสีย
ไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไลฟ์
อ๋อ
ถ้าไลฟ์จบเลย
ถ้าไลฟ์เอาไว้แล้วทำอย่างอื่นกันน้องไมค์เราไปไลฟ์สดกันนะ
แม่
เออ เก็บค่าสมาชิก
ออนแฟน
กลุ่มลับว่า
สมา ค่าสมาชิกยี่สิบถ้าร่วมด้วยเสียห้าสิบ <laughs> จะเอาไง จะดูหรือจะร่วม
ไม่ รวมนี่QooBallจ่ายเพิ่มด้วย
เออ
หุ่นดีจ่ายเพิ่ม
สนใจไหม
ถ้าผู้หญิงคิดตังค์
โอ้โหคิดเยอะเลย
คิดแพงด้วย
ไม่ให้ร่วม ให้ดูอย่างเดียว
รวมไม่ได้
อันนี้เดวิดสเตชันใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
เทอร์รี่บูเทเรียนะครับหมายเลขหนึ่งสองเจ็ด
ฉันลงกับนางสิบกว่าปีที่แล้วนางก็ยัง
เทอร์รี่บูเทเรียนะครับหมายเลขหนึ่งสองเจ็ด
ยังเหนียวแน่นอยู่นะ
เรียกครั้งสุดท้ายนะครับออกไปที่สอง
เออ
ออสเตรเลีย
เขาอยู่เมืองไทยนี่
ใช่ใช่
จามจับอะไรวะ
ไม่รู้ ไหนจะบอกสิบปีเลยนี่ที่วิ่งวิ่งเนี่ย
สิบกว่าปีนะ
กี่คนน่ะ
ใช
อยู่นี่นานแล้ว
่
ทำไมวะ เออมันอ้วนไหมขาแม่ง ไม่อ้วนก็ไม่ได้ขนมันมายังไม่เต็ม ด้วยอะไรอ่ะ
ตัวตัวที่กำลังจะเข้าตรวจอะยังดูเด็กอยู่เลยเนาะ
ขาแม่ง
เวสนะครับออสเตรเลียนะครับหมายเลข
อ๋อใช่ ใช่ใช่
เนาะ
L สามห้าหก
เป็นแชมป์แล้วนะ
มันเพิ่งมา junior ได้สองงานมั้ง
เวสนะครับออสเตรเลียนะครับหมายเลข L สามห้าหก
อ๋อ แล้วก็ขึ้นขึ้นรุ่นใช่ไหม
ออกมารายงานตัวนะครับให้กับตัวที่สองด้วยครับ
ตอนนี้กำลังหาไอ้นี่อยู่สปอนเซอร์ถ้าได้ก็ จะได้ไลฟ์ผ่านนี่แหละผ่าน YouTube เลย
อ๋อ
บางยัง
ไลฟ์งานประกวด
เธอ ฉันว่ามันเดี๋ยวนี้คนมันก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนเนาะ
อืมมันยาก
ใช่
ผมบอกทุกวันนี้ที่ทำมาทำเก็บสมาชิก
อืม
แต่เป็นกลุ่มปิด
ใช่ พี่ออฟบอกอยู่
แต่มันก็จะอยู่แค่นั้นให้เฉพาะคนที่เขาประกวดดูแต่ถ้าอยากจะเปิดโลกเราต้องหาสปอนเซอร์
อืมอืม ใช่
ถ้าให้กว้างๆอ่ะ มันจะได้แชร์ไปนู่นไปนี่ไปนั่น
โอ้ยวิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีเออน่ารัก
เห็นไหมล่ะ เราก็สิบปีแล้วจำได้ไหมคนเนี้ยคนจูงนี่ใครรู้จักปะ
ไม่เห็นหน้าว่ะ
นี่ก็กลับมา
ไม่เห็นคนนี้ไม่คุ้นเลย
จาก เห็นมาเด็กๆวัยรุ่น
เหรอ
อืม ก่อนเลี้ยงโกลเด้น
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะหายไปเลยว่ะคนอินโดอ่ะอ่ะชื่ออะไรวะ
อาลิกเหรอ
เออเอริกอ่ะเออ
ก็ต้องจากอินโดแล้ว เลิกก็พี่ประมวลเขาไม่ได้เลี้ยงแล้ว
อ๋อ นึกว่าเขาจะ line up กันฝั่งฝั่งฝั่งโน้นนะเนี่ย
มันอย่างเงี้ยแหละพอรอทางนี้ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เออ มันเห็นแต่ตูดคนจูง
เดวิดตัดเร็วด้วย
ตัดเร็วแกให้หมาวิ่งนะให้หมาวิ่งให้หมาเดิน
คือไปถ่ายหมาจากโพสต์ก่อนสวนไม่ได้เลยอ่ะ เข้าแบบไม่มีจังหวะไม่นี่เลย
เข้าเร็ว
เรียนท่านขอทราบลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ กรุณานำสุนัขของท่านรายงานตัวประกวดที่หนึ่งด้วยครับ ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์เล
นี่บ้านอยู่ตรงสุวินทวงศ์ป่ะ
ดี้ กรุณานำสุนัข
อันนั้นบ้านพี่ออฟไม่ใช่เราอยู่นี่เอง
ที่สนามประกวดที่หนึ่งด้วยครับ
เราอยู่ซอยลาดพร้าวร้อยยี่สิบสอง
เหรอ
<laughs> ถึงมาในงานเดอะมอลล์ไง ตัวไหนตัวไหนตัวไหน ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไปเชียร์ลูกค้าพี่เองดีกว่า เอาพี่บอย
ตัวไหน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 
เอาพี่บอย
มองตัวไหน
เอาตักก็ได้แค่นี้ไม่ยากเพราะว่ารุ่นนี้ มันได้หนึ่งสองสามเนี่ย
มองตัวหนึ่งกับตัวสามมองตัวหนึ่งกับตัวสามตัวสามได้ละ
สามตัวค่ะ
มองตัว
ของพี่ฟิน
มองตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม
ว้า
ออกตัวหนึ่งไหม ว่าแล้วมองตัวหนึ่งกับตัวที่สาม
นี่น้องไมค์เอาไปแล้วครับ
winner ตัวผู้ได้
น้องไมค์อีกหนึ่งไมค์ครับ
Best of winner
ลูกค้าไม่ได้เลย
ตัวผู้ อันนี้อะไร junior เหรอ ไม่ใช่สิ
ต้องเป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นอะไร local ป่ะ local ป่ะ
ไม่รู้อ่ะของตั๊กใช่ไหม
อ่าอ่า
จำใช่ไหม
เพราะว่า